ถ้าลักษณะเนี้ย ถ้าเกิดลูกทรพีแบบเนี้ยทำร้ายร่างกายบุพการีแบบเนี้ยลูกคนนั้นโดนตัดจากทายาทไม่มีสิทธิ์ได้รับทรัพย์เลย ตัดไปจากกองมรดกค่ะเพราะว่าอะไร ค่ะทำร้ายร่างกายเจ้าของทรัพย์จนถึงแก่ชีวิตเพราะฉะนั้นทายาทคนไหนหลักการ ถ้าทำลักษณะนี้ลูกทรพีลักษณะนี้ลูกคนนั้นไม่มีสิทธิ์ได้รับทรัพย์ค่ะ พี่น้องท้องนี้มี4คนไอ้คนที่ทำร้ายร่างกายพ่อจนเสียชีวิตแล้วก็ จะพยายามทำร้ายร่างกายแม่แต่โชคดีที่คุณยายรอดมาได้เนี่ยแล้วคุณยายจำได้ว่าเป็นลูกอ่ะ ถึงแม้จะใส่ไอ้โม่งมันยังไงก็จำได้อ่ะ ลูกชายคนนี้โดนตัดไปเลยค่ะไอ้สิ่งที่เขาได้ไม่ได้ ทายาทของเขาก็ไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นดูเป็นตัวอย่างนะคะเพราะฉะนั้นพ่อแม่ถ้าจะแบ่ง